กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของม้าตัวหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุในการแข่งขัน ทุกคนบอกว่าม้าตัวนี้ลงแข่งไม่ได้อีกแล้ว แต่สาวน้อยที่รับมันมาเลี้ยง เธอยังเชื่อมั่นว่าม้าตัวนี้ต้องกลับมาลงแข่งได้อีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง DREAMER สู้สุดฝัน สู่วันเกียรติยศ หนังเปิดมาที่เคลเด็กหญิงตัวเล็กที่กำลังนั่งอยู่หน้าโรงนาในไร่ของครอบครัวเธอ เธอเล่าว่าที่นี่เป็นฟาร์มม้าแห่งเดียวที่ไม่มีม้าอยู่เลย พ่อของเธอชื่อเบน และแม่ของเธอชื่อลิลลี่ ลิลลี่บอกสามีว่าเธอต้องออกไปทำงานอาทิตย์ละ3 วัน แต่เบนก็ไม่เห็นด้วย เพราะกลัวลูกกลับจากโรงเรียนแล้วไม่มีคนดูแล และเขาต้องออกไปทำงานข้างนอกทุกวัน ลิลลี่ก็บอกว่ายังมีปู่ช่วยดูแลได้ และเบนเองก็สัญญากับลูกไว้ว่าจะพาเธอไปทำงานด้วย แต่เขาก็ปฏิเสธ และบอกวันนี้เนี่ยมีงานแข่งใหญ่ก่อนจะออกจากบ้านไป แต่เคลลูกสาวที่แอบฟังอยู่เนี่ยก็ได้ยิน จึงรีบไปดักหน้ารถพ่อของเธอ เพื่อขอไปด้วย เบนก็มองหน้าลูกสาวตัวน้อย และก็ตัดสินใจพาเธอไปด้วยสองพ่อลูกก็ไปที่โรงเลี้ยงม้าแข่ง ซึ่งก็เป็นที่ทำงานของเบน เขามีอาชีพฝึกม้า และกำลังจะพาม้าไปเข้าแข่งในสนามใหญ่ เคลได้มองไปที่ม้าตัวหนึ่ง มันชื่อว่าซอนยากำลังถูกฝึกอยู่ในสนาม เธอบอกกับพ่อว่าเธอเนี่ยชอบม้าตัวนี้ พ่อก็ตอบว่าเขาเนี่ยก็ชอบเหมือนกันเบนก็พาลูกสาวมาที่สนามแข่งที่มีผู้ช่วยเลี้ยงม้าอีก2คน ชื่อบารอนและมาโนริน และเบนเนี่ยก็รับรู้ถึงความผิดปกติของม้าซอนยาและคิดว่ามันเนี่ยไม่พร้อมแข่ง แต่ partner เจ้าของม้าเนี่ยก็บังคับให้เอาม้าเนี่ยลงแข่งเพราะม้าตัวนี้เนี่ยเป็นม้าของเจ้าชายทาลิกหุ้นส่วนของเขา และเจ้าชายเนี่ยก็อยากเห็นมันชนะม้าของเจ้าชายซาเดีย น้องชายของเจ้าชาย เบนเนี่ยก็บอกว่าซอนยาน่ะชนะมาแล้ว2สนาม แล้วเธอเนี่ยก็อยากพักผ่อน แต่เจ้านายเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเป็นสนามที่3และก็ต้องลงแข่งเท่านั้น เพราะเขาเนี่ยลงทุนไปหลายล้าน ในขณะที่เคลเนี่ยกำลังมองหาที่นั่ง และจะเข้าไปนั่งในพื้นที่ของเจ้าของม้า แต่เธอเนี่ยก็ถูกกันไว้ เพราะเธอเนี่ยไม่มีม้ามาด้วย และการแข่งขันก็เริ่มขึ้น ม้าซอนย่าก็ค่อยๆวิ่งแซงม้าทุกตัวในสนาม จนกำลังจะขึ้นแซงม้าทุกตัว แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มันล้มลงอย่างรุนแรง จนคนควบคุมมันกระเด็นลอยตกลงไป ซึ่งม้าซอนย่าเนี่ยก็ไม่ลุกขึ้นอีกเลย ทีมแพทย์ก็รีบเข้าไปช่วยและพามันกลับไปตรวจ ผลตรวจออกมาเนี่ยคือซอนย่าเนี่ยขาหัก และนั่นก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยหมดหวัง เบนก็บอกว่าเขาเนี่ยบอกแล้วว่ามันเนี่ยไม่พร้อมวิ่ง แต่ partner นะก็ไม่ยอมรับความผิดนั้น เขาโทษว่าเป็นความผิดของเบน และบอกให้ฉีดยาฆ่าซอนย่าทิ้งซะ เพราะมันเนี่ยหมดประโยชน์แล้ว พร้อมกับไล่ให้พวกเบนเนี่ยออกทั้งหมด เบนจึงขอเงินชดเชยทั้งหมดของพวกเขา แต่ partner เนี่ยก็จ่ายไม่ครบ เบนเนี่ยก็เลยต่อรองเพื่อขอเอาเงินที่เหลือ ซึ่งเขาเนี่ยก็เลยเอาม้าซอนย่าเนี่ยกลับไปบ้านด้วย เบนก็พาซอนย่ากลับไปที่ไร่ของเขา และตามป๊อปพ่อของเบนมาช่วยดูม้า เบนก็บอกพ่อว่าเขาเนี่ยมีม้าพันธุ์แท้ที่กระดูกหักและอยากให้พ่อของเขาเนี่ยช่วย แต่พ่อนะก็ปฏิเสธ และบอกให้ฉีดยาฆ่ามันทิ้งซะ แต่เบนเนี่ยก็ขอร้องให้เขาช่วย เพราะพ่อของเขาเนี่ยเคยรักษาม้านำขบวนตัวหนึ่งที่กระดูกหักจนสามารถกลับมาเดินได้ แต่ป๊อปเนี่ยก็บอกว่าไม่กี่ปีหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ต้องฉีดยาฆ่ามันอยู่ดี ก่อนที่จะเดินเข้าบ้านไป เช้าต่อมาเบนตามหมอมาให้ดูม้าหมอน่ะก็บอกว่ามันน่ะกระดูกหักที่เท้าซึ่งเคลที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงถามว่ามันน่ะจะแข่งไม่ได้แล้วเหรอเบนน่ะก็ตอบว่าใช่แต่มันน่ะน่าจะกลับมาเดินได้แต่หมอน่ะก็บอกว่าไม่แน่หรอกมีทางเป็นไปได้อยู่ ต่อมามาโนรินและบารอนก็ได้มาขอแบ่งเงินชดเชยและถามว่าจะรักษามันไปทำไมเบนน่ะก็ถามกลับว่ารู้ไหมว่าพ่อพันธุ์ของเจ้าซอนย่าเนี่ยคือใครเคลจึงหันไปถามปู่ที่กำลังแอบฟังอยู่ด้านหลังปู่เนี่ยก็เดินเข้ามาและบอกว่าพ่อของเจ้าซอนย่าเนี่ยชื่อว่า DREAMER เป็นม้าที่ชนะการแข่งเงินรางวัลถึง3ล้านเหรียญและเข้ารอบคัดตัวถึง7ใน10ครั้งเบนเนี่ยก็เสนอว่าถ้าเราเลี้ยงซอนย่าให้เป็นแม่พันธุ์ลูกม้าเนี่ยน่าจะมีราคาถึง 300,000 เหรียญซึ่งก็ทำให้เพื่อนของเขารวมถึงปู่เนี่ยตัดสินใจช่วยกันดูแลมันต่อไป จากนั้นพวกเขาก็ดูแลมันอย่างดีรวมถึงเด็กหญิงเคลเนี่ยก็ชอบแอบมาดูมันบ่อยๆแต่วันหนึ่งเนี่ยเธอก็ดันล้มทำให้ม้าเนี่ยตกใจพ่อจึงบอกให้เธอเนี่ยอย่ามายุ่งกับม้าอีกแต่พอตกกลางคืนเคลเนี่ยก็แอบปีนหน้าต่างห้องแล้วหยิบไอติมหวานเย็นวิ่งไปที่โรงม้าเธอเนี่ยแบ่งไอติมให้ซอนย่ากินและก็ปักไม้ไอติมเอาไว้ที่พื้นก่อนจะกลับห้องไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าในโรงนานั้นมีพ่อของเธอเนี่ยนอนเฝ้าม้าอยู่ จากนั้นเคลก็มาหามาโนรินที่ทำงานเป็นคนออกกำลังกายให้ม้าแล้วก็พากันเดินไปที่โรงเลี้ยงม้าเคลถามเขาว่าเคยแข่งม้าไหมมาโนรินนั่นก็บอกว่า 2-3 ครั้งแข่งครั้งแรกเนี่ยเขาได้ที่ 5 แต่ครั้งที่2เนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุเท้าซ้ายหลุดออกจากบังเหียนแล้วก็ตกที่พื้นเขาถูกม้า3ตัวเหยียบไหล่2ข้างกลางอกซี่โครงและปอดทะลุซึ่งเคลเนี่ยก็มองดูที่แผลเหล่านั้นบนตัวของเขาและก็ถามเขาเนี่ยไม่ลงแข่งอีกแล้วเหรอมาโนรินเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะมาออกกำลังกายให้ม้าแทนเพราะทั้งสนามนะมีแค่เขามันเนี่ยอิสระกว่า เวลาต่อมาครอบครัวของเบนก็ยังคงดูแลซอนย่าต่อและเคลนะก็ยังแอบเอาหวานเย็นไปให้มันกินทุกวันจนมีไม้ไอติมเนี่ยปักไว้ที่พื้นเนี่ยเต็มไปหมดซึ่งวันหนึ่งเคลนะก็มาหาพ่อที่กำลังซ่อมรั้วเธอบอกว่าปู่เคยบอกเธอว่าฟาร์มของเราเนี่ยสวยมากพ่อจึงเล่าว่าที่นี่เนี่ยเคยมีที่กว่า200 เอเคอร์และเป็นฟาร์มที่สวยที่สุดในเมืองแต่สุดท้ายเขาก็ต้องค่อยๆขายมันไปและบอกว่าปู่เนี่ยเคยมีแม่ม้าพันธุ์ดีและเขาเนี่ยรวยจากการขายลูกม้าแต่พ่อก็อยากเก็บม้าไว้แข่งมากกว่าเพราะว่าเสียดายที่เห็นม้าที่เราเลี้ยงเนี่ยไปชนะให้คนอื่น จากนั้นอาการของแม่ม้าซอนย่าเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนพร้อมผสมพันธุ์เบนก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไปหาคนมาช่วยลูกสาวเนี่ยก็รีบเดินตามพ่อไปเคลก็เดินตามพ่อของเธอไปเรื่อยๆเธอถามพ่อว่าไปคุยเรื่องพ่อพันธุ์ใช่ไหมเบนเนี่ยก็รู้ว่าเคลเนี่ยอยากไปจึงตัดสินใจพาเธอไปพร้อมกันเมื่อไปถึงโรงเพาะม้าก็มีพ่อพันธุ์ม้าดีๆเต็มไปหมดซึ่งเคลเนี่ยก็รู้จักม้าทุกตัวแถมรู้จักชื่อของมันด้วยเจ้าของโรงเพาะม้าที่ชื่อบิลก็ได้พาเธอไปดูม้าตัวหนึ่งและบอกว่ามันเนี่ยคือพ่อพันธุ์ม้าชั้นยอดแต่พอไปดูเนี่ยกลับเป็นม้าตัวเล็กซะงั้นโดนหลอกซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พาเธอไปดูพ่อพันธุ์ม้าตัวจริงมันคือม้าพันธุ์ดีตัวสูงขนสวยแถมมีกล้ามเนื้อบึกบึนเขาก็บอกว่าครอบครัวของเบนเนี่ยเป็นที่รู้จักเลยมีคนอยากจะช่วยมอบมันมาให้แต่มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 15,000 เหรียญซึ่งลดจาก 200,000 เหรียญแล้วนะแต่เบนเนี่ยก็ไม่มีเงินจ่ายครับและอาจจะต้องยกเลิกไปก่อน พอเคลกลับมาบ้านก็มาเล่าเรื่องวันนี้เนี่ยให้ปู่เธอฟัง ซึ่งเคลเนี่ยก็ได้ขอหนังสือม้าแข่งของปู่เนี่ยไปดู ปู่เนี่ยก็แนะนำให้เธอเนี่ยซ่อนใต้เสื้อ และก็ได้ฝากกระป๋องกาแฟไปให้พ่อของเธอด้วย เธอเนี่ยก็เอากระป๋องกาแฟไปให้พ่อ และก็ขอถือเค้กไปนั่งกินที่โรงนาพร้อมกับหนังสือที่ซ่อนในเสื้อ เบนที่กำลังนั่งคำนวณค่าใช้จ่าย เมื่อเปิดกระป๋องกาแฟนั้น เขาก็ได้เห็นเงินจำนวน 200,000 เหรียญ เบนก็เลยเอาเงินเนี่ยไปคืนพ่อของเขา แต่พ่อของเขาเนี่ยก็บอกว่าให้เขาเนี่ยรับเงินนั้นไว้ และบอกให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองพร้อมกับถามเขาว่าอยากจะตักขี้ม้าไปตลอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ เบนที่ได้ยินอย่างนั้น จึงเก็บเงินนั้นกลับมา และก่อนจะกลับไป เขานั้นก็ถามพ่อว่าเขารู้เรื่องที่พ่อนั้นเล่าเรื่องม้าให้เคลฟังแล้ว พ่อนั้นก็เลยตอบไปว่ามันเนี่ยคือสายเลือดของตระกูล จากนั้นเบนก็เดินมาหาลูกสาวของเขาที่โรงม้า เคลนั้นก็ถามเขาว่าเราเนี่ยเก็บลูกม้าไว้แข่งได้ไหม แต่พ่อนั้นก็บอกว่าเราเนี่ยต้องขาย แล้วบอกว่าซอนย่าเนี่ยมีชื่อเต็มๆว่าซอนนันดอร์เป็นภาษาสเปน แปลว่านักฝันคืนนั้นเบนเนี่ยก็บ่นกับภรรยาของเขา บอกว่า partner เนี่ยทำให้เขาเนี่ยหางานใหม่ไม่ได้ และที่ดินเนี่ยก็ขายไปหมดแล้ว และตอนนี้เนี่ยก็มีจดหมายทวงหนี้มาที่บ้านเต็มไปหมด วันต่อมาหมอที่รักษาซอนยาก็ได้มาหาพร้อมข่าวร้าย บอกว่ามันเนี่ยเป็นหมันทำให้มีลูกไม่ได้กลางดึกเบนเนี่ยก็เครียดมาก และถามภรรยาว่าเขาเนี่ยคิดได้ไงว่าจะผสมพันธุ์มัน ลิลลี่เมียของเขาจึงบอกว่าลูกสาวเราเนี่ยรักมันมาก และซอนยาเนี่ยก็ทำให้พ่อลูกเนี่ยได้อยู่ร่วมกัน เธอบอกว่าเธอยอมทำงานอาทิตย์ละ7วัน เพื่อให้เขาเนี่ยได้อยู่กับลูกมากขึ้น และขอให้เขาอย่าทำให้ลูกสาวผิดหวัง แต่ด้วยความเครียดเบนนั่นก็บอกว่าถ้าวันนั้นเคลไม่ได้ไปด้วยเนี่ยซอนยาก็คงโดนฉีดตาย วันนี้เนี่ยเขาคงมีงานทำดีๆต่อ ซึ่งเคลนะก็บังเอิญได้ยินคำพูดนั้นพอดี จึงวิ่งกลับขึ้นห้องไป เธอนั้นก็ได้เก็บของลงกระเป๋า ซึ่งก็ไม่สนใจเสียงเรียกของพ่อแม่เลย วันต่อมาเคลแอบเอากระเป๋าไปที่โรงม้า เธอก้าวขึ้นบังเหียน แล้วบอกซอนย่าว่าเราเนี่ยจะหนีไปให้ไกล เบนเดินตามหาลูกสาวที่กำลังจะขึ้นควบม้าพอดี และประตูโรงนานั้นก็ดันปิดเสียงดังทำให้ม้าเนี่ยตกใจตื่น จนวิ่งออกจากโรงนาพร้อมกับเคลบนหลังของมัน เบนเนี่ยก็รีบขับรถตามม้าซอนย่า แต่มันก็วิ่งไปไกลแล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ เบนก็ตัดสินใจขับรถไปดักข้างหน้า และรอรับลูกสาวที่โหลดลงจากหลังม้า เธอนั้นก็ปลอดภัยและไม่ได้รับบาดเจ็บซึ่งไม่นานโมโนรินและบาลอนก็รีบขับรถไปตามม้า จากนั้นเมื่อมาโนรินและบาลอนกลับมาที่ฟาร์ม พวกเขานั้นก็บอกว่าม้าเนี่ยปลอดภัยดี แต่ที่น่าทึ่งกว่ามันเนี่ยวิ่งไปไกลกว่า1/4ไมล์และวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ มันเนี่ยดูแข็งแรงมาก เบนเนี่ยก็ถามไปว่าจะบอกว่ามันเนี่ยแข่งได้อย่างนั้นเหรอ ต่อมาหมอที่รักษาซอนย่าเนี่ยก็เอาผลเอ็กซเรย์ขามาให้ดู และก็บอกว่ามันเนี่ยหายแล้ว เขาเล่าว่าเคยมีม้าตัวหนึ่งที่เคยบาดเจ็บเหมือนกับซอนย่า และหลังจากรักษาหายมันก็กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งพวกเขาจึงตัดสินใจฝึกม้าให้ซอนย่าเนี่ยกลับเป็นม้าแข่งอีกครั้ง ซึ่งเคลเนี่ยก็ถามพ่อว่าม้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พ่อเนี่ยก็บอกว่ามันเนี่ยยังวิ่งได้ไม่เต็มที่ และดูอ้วนมาก คงเป็นเพราะกินหวานเย็นมากเกินไป ซึ่งก็ทำให้เคลเนี่ยรู้ว่าพ่อเนี่ยรู้ตลอดว่าเธอเนี่ยแอบเอาหวานเย็นไปให้ม้ากิน จากนั้นคุณปู่คุณพ่อและลูกสาวก็ช่วยกันฝึกซอนย่าทุกวันแต่ผลการฝึกเนี่ยก็ยังไม่เร็วพอที่จะลงแข่งปู่นั่นก็เลยแซวว่าเราเนี่ยอาจจะต้องขายมันเป็นม้าถูกๆเบนนั่นก็บอกว่าเธอเคยเป็นม้ามีระดับจะมาขายถูกได้ยังไงพวกเขาก็เลยตัดสินใจพามันไปแข่งที่สนามขายม้าและคิดว่าคงไม่มีใครรับซื้อมันหรอกเพราะว่ามันเนี่ยเคยขาหักซอนยาได้ลงแข่งในสนามเล็กมันวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆในสนามแต่สุดท้ายก็เข้าได้แค่ที่3แม่และลูกสาวนั้นก็ดีใจมากแต่เหมือนเบนเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจกับอันดับเท่าไหร่และจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาขอซื้อซอนย่าในราคา 50,000 เบนเนี่ยก็ตกใจมากเพราะไม่คิดว่าจะมีคนซื้อมันและนั่นก็ทำให้ลูกสาวเนี่ยเสียใจมากเบนเนี่ยก็ได้มาหาเคลที่โรงนาอธิบายว่าเขาเนี่ยไม่คิดว่าจะมีคนซื้อมันเคลนั้นก็ได้ร้องไห้บอกพ่อเธอว่าเธอเนี่ยหวังตลอดว่าม้าเนี่ยจะกลับมาแข่งได้อีกแต่ว่าพ่อเนี่ยก็ขายมันไปแล้วเธอบอกพ่อว่าโกหกเพราะพ่อสัญญาว่าจะให้ม้ากับเธอเบนเนี่ยก็อธิบายว่าบนโลกนี้เนี่ยไม่ได้มีม้าตัวเดียวและม้าแข่งเนี่ยมันมีไว้ขายแต่เคลก็ตอบพ่อว่าซอนย่าเนี่ยไม่ใช่ม้าแข่งแต่มันเนี่ยเป็นม้าของเรา เวลาต่อมาเบนได้ไปงานโรงเรียนของเคลและคุณครูเนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยอ่านเรียงความของลูกสาวและบอกว่ามันเนี่ยสร้างสรรค์มากในเรียงความเนี่ยเขียนว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งอยู่ในปราสาทที่มีทุ่งหญ้าเขียวขจีแต่แล้วอาณาจักรก็ถูกอัศวินดำปกคลุมกษัตริย์เนี่ยรู้ว่าต้องหาม้าวิเศษจึงจะกู้อาณาจักรคืนได้และประชาชนทุกคนเนี่ยก็รักพระองค์แต่พระองค์เนี่ยก็ไม่รู้กษัตริย์เนี่ยช่วยม้าตัวหนึ่งจากแม่น้ำที่เกรี้ยวกราดแต่มันเนี่ยก็สายเกินไปอาณาจักรเนี่ยหมดสิ้นไปแล้วแต่ม้าตัวนั้นเนี่ยก็พากษัตริย์ข้ามไหล่เขาและแม่น้ำและขอให้กษัตริย์เนี่ยเชื่อใจเขาในที่สุดม้าก็พามาถึงยอดเขาและก็พบอาณาจักรอีกครั้งพวกคนที่รักพระองค์เนี่ยก็นำขนมพายและกาแฟมาต้อนรับซึ่งเมื่อเบนอ่านจบเขาก็ได้ขอเรียงความนี้เนี่ยเก็บเอาไว้เบนก็กลับบ้านมาหาลูกสาวและบอกเธอว่าเขาได้อ่านเรียงความของลูกแล้วและเขารู้ว่าเธอเนี่ยหมายถึงเขาเบนน่ะขอโทษเธอเคลนั้นก็ถามว่าเขาชอบกษัตริย์โง่ไหมเบนตอบว่าเขาชอบกษัตริย์โง่และรักลูกสาวมากๆเช้าวันต่อมาเบนเนี่ยก็ได้บอกเคลว่าเขาเนี่ยซื้อแพะตัวหนึ่งมาให้เธอให้เธอเนี่ยไปพามันลงจากรถแต่เมื่อเธอเปิดประตูรถเธอเนี่ยก็พบว่าแพะตัวนั้นเนี่ยคือม้าซอนย่าซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้นำสัญญาฉบับหนึ่งมาให้ด้วยบอกว่าเธอเนี่ยมีสิทธิ์ในตัวม้าใน 50% ของปู่ใน 39% ที่เหลือเนี่ยเป็นของบาลอนและมาโนลินเคลก็ตัดสินใจเซ็นเอกสารนั้นไม่รีรอและก็ได้กลายเป็นเจ้าของม้าคนใหม่ทันที กลางดึกในคืนนั้นเคลได้มาหาพ่อและบอกว่าซอนย่าเนี่ยเคยชนะมากกว่า 200,000 เหรียญมาแล้วและพร้อมจะลงแข่งงานใหญ่เธอมาเพื่อขอให้พ่อเนี่ยฝึกม้าให้พ่อเนี่ยก็ถามว่าพ่อจะได้เงินเท่าไหร่เธอก็บอกว่าจะให้พ่อ 10% พ่อก็ต่อรองขอ 20% ซึ่งลูกสาวเนี่ยก็เสนอที่ 15% ครับพ่อก็ตกลงเซ็นสัญญาจากนั้นเนี่ยเบนก็ฝึกซอนย่าทุกวันและเหมือนครอบครัวของพวกเขาเนี่ยก็กลับมามีความสุขกันอีกครั้งในช่วงมื้อค่ำในวันนั้นเคลเนี่ยก็ประกาศว่าเธอเนี่ยเลือกรายการที่จะแข่งแล้วและเลือกคนคุมบังเหียนคือมาโนลินเพราะเขาเคยบอกว่าเขาเนี่ยเก่งที่สุดในโลกบารอนเนี่ยก็เลยแซวว่าเขาเนี่ยคงต้องลดน้ำหนักหน่อยนะเพราะตอนนี้เนี่ยอ้วนไปเบนเนี่ยก็ถามว่ามันเนี่ยเป็นวันเดียวกับการแข่งรายการใหญ่ที่มีเงินรางวัล20 ล้านดอลลาร์คงไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมแต่ลูกสาวเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยจะลงแข่งรายการนี้แหละแต่ทุกคนเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าจะลงแข่งนั้นทำได้เพราะต้องผ่านการฝึกเคลเนี่ยก็บอกว่าเธออ่านมาแล้วจะมีม้า7ตัวใน14ที่ถูกคัดจากคะแนนแข่งตลอดปี และอาจได้รับเลือกแบบพิเศษ และเธอเนี่ยอยากลองดู พอตกดึกพ่อกับแม่เนี่ยก็ได้คุยกัน เบนเนี่ยก็บอกว่าการแข่งใหญ่เนี่ยต้องมีค่าธรรมเนียมที่สูงมาก และมันเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ลินลี่เนี่ยก็บอกว่าขอแค่ส่งเคลให้ไกลที่สุดก็พอ และในตลอดการฝึกม้านั้น เบนก็กังวลว่าซอนย่าเนี่ยจะไม่พร้อม แต่เคลกลับเชื่อมั่น และบอกว่ามันเนี่ยอยากวิ่งแล้ว ในขณะที่มาโนลินเนี่ยต้องลดน้ำหนักเพื่อเตรียมเข้าแข่งขัน แต่คนอื่นๆเนี่ยดันเอาโดนัทมากินยั่วซะงั้น เบนและลูกสาวเนี่ยก็ไปที่งานคัดเลือกและลงสมัครแข่ง กรรมการเนี่ยก็เรียกชื่อเธอทำให้ทุกคนเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นแค่เด็กผู้หญิง ทุกคนเนี่ยก็หัวเราะเยาะเธอ กรรมการเนี่ยก็บอกว่าม้าเธอเนี่ยมีโอกาสได้แข่ง แต่ต้องใช้ค่าธรรมเนียมถึง 120,000 เหรียญ และถามเธอว่าเตรียมไว้หรือยัง ซึ่งทุกคนเนี่ยก็หัวเราะเยาะอีก รวมถึง partner เจ้านายเก่าของเบน แต่เคลเนี่ยก็ไม่ได้สนใจคนเหล่านั้นเลย จากนั้นเคลเนี่ยก็ไปหาซอนย่าที่โรงม้า และขอให้พ่อของเธอเนี่ยพูดกับมันว่าซอนย่าจะชนะ เพราะมันเนี่ยอยากได้ยินพ่อพูด และเมื่อเธอเดินออกไปเบนเนี่ยก็บอกกับมันว่าเขาอยากเห็นมันชนะ เช้าวันต่อมากรรมการเนี่ยก็ประกาศรายชื่อผู้เข้าแข่งขันตามตัวอักษร และรายชื่อของซอนย่าคือรายชื่อสุดท้ายในรายการนั้น เบนเนี่ยแทบไม่เชื่อหูตัวเองว่าซอนย่าเนี่ยจะได้สิทธิ์แข่ง ซึ่งในวันนั้น partner เจ้านายเก่าก็ได้ไปหาเบนและบอกว่าซอนย่าเนี่ยไม่มีทางชนะ และเขาเนี่ยจะมาขอซื้อมันในราคา 40,000 เหรียญ แต่เบนเนี่ยก็บอกว่านี่ไม่ใช่ม้าของเขา partner จึงเดินไปหาเคล ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ยอมขาย เขาจึงหยิบเช็คออกมา และเสนอในราคา 100,000 เหรียญ และบอกให้พ่อของเธอเนี่ยกลับมาทำงานได้ เคลเนี่ยก็คว้าเช็คนั้นมาดู และมองไปที่ม้าของเธอ ก็จะหันไปขอความเห็นใจจากพ่อ เบนเนี่ยก็ตอบว่าถ้าเป็นเขา เขาคงให้ partner เนี่ยเอาเงินกลับไปซะ ซึ่งก็ทำให้ลูกสาวเนี่ยยิ้มออกมา และก็หันไปบอกว่าม้าของ partner เนี่ยยังจำก้นของซอนย่าได้ไหมนะเพราะในวันแข่งมันจะได้เห็นก้นของซอนย่าเท่านั้น พร้อมกับยื่นเช็คคืนให้ ต่อมาเบนเนี่ยก็ได้ไปคุยกับปู่ว่าไม่มีใครกล้าเสี่ยงกับลูกสาวเลยทำให้หาเงินทุนไม่ได้ ทั้งคู่นะก็มองเคลเดินเล่นกับม้าซอนย่าที่คอยคาบกระเป๋าให้เธอตลอดทาง เคลก็ได้บอกกับมานูลิน ว่าเราเนี่ยไม่มีเงินลงแข่ง เราเนี่ยต้องขอถอนตัว มานูลินได้ฟังอย่างนั้น เขาก็ได้เล่าว่าเขาเนี่ยฝันว่าเขาเนี่ยขี่ม้าเร็วมากเหมือนเหาะ ซึ่งพอตื่นมาเนี่ยเขาก็ไม่หิวอีกเลย และพระเจ้าเนี่ยก็บอกให้เขาเนี่ยลงแข่งอีกครั้ง เขาก็ขอบคุณเคลและก็เดินออกไป และแล้วข่าวดีเนี่ยก็มาถึงทุกๆคนในครอบครัวขับรถไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง มันคือคฤหาสน์ของเจ้าชายซาเดีย เจ้าชายได้ถามเคลว่าม้าของเธอเนี่ยจะชนะม้าของพี่ชายเขาไหม ซึ่งเคลเนี่ยก็ยิ้ม และตอบว่าม้าของเธอเนี่ยชนะม้าทุกตัว หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกจากบ้านเจ้าชาย พร้อมกับเสียงโห่ร้องอย่างดีใจ พอตกกลางคืน เบนเนี่ยก็ไปหาปู่ และก็ถามว่าในรายการแข่ง 21 ครั้งเนี่ยเคยมีม้าตัวเมียชนะไหม ปู่เนี่ยก็บอกว่าไม่เคย เคยเข้ารอบแค่ 4 ตัว เบนก็กังวลว่าซอนย่าเนี่ยยังไม่พร้อม ปู่เนี่ยก็บอกว่าที่นั่นเนี่ยคือความฝันของคนเลี้ยงหมา และมีไม่กี่คนที่จะได้เห็นมัน เบนเนี่ยก็เลยขอร้องให้พ่อของเขาเนี่ยไปด้วยได้ไหม ปู่เนี่ยก็ตกลง จากนั้นงานแข่งขันก็ได้จัดขึ้น ทุกคนก็แต่งตัวชุดทางการ ปู่ก็เอาชุดแข่งดั้งเดิมของฟาร์มมาให้มานูลินใส่ เบนเนี่ยก็พูดกับลูกสาวว่าเขาอยากได้เวลาเพิ่มอีกสัก2 อาทิตย์ เพื่อฝึกต่อสักหน่อย แต่เคลก็บอกว่าม้าพร้อมวิ่งแล้วพ่อน่ะเป็นคนช่วยมันไว้ แล้วมันน่ะอยากตอบแทนพ่อ ซึ่งก่อนแข่งทุกคนก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว แล้วจู่ๆพาร์ทเนอร์เอาม้าของเขามาขอถ่ายรูปคู่กับซอนยาแต่ม้าของพาร์ทเนอร์นั้นก็ทำให้ซอนยาได้รับบาดเจ็บที่ขาเดิม และในขณะที่เบนกำลังจะตัดสินใจถอนตัวออกจากการแข่งขัน และจะให้ซอนยากลับเข้าซองม้า แต่ซอนยาก็ไม่ยอมเดินตามมา เบนจึงเดินออกไปดูเข้าปลอบซอนยาและมองไปที่ดวงตาของมัน เบนเนี่ยก็บอกว่ามันอยากวิ่ง เบนก็รีบพาเคียวไปที่นั่งของเจ้าของม้า และครั้งนี้เนี่ยเธอก็ได้ไปที่นั่นในฐานะของเจ้าของม้าแข่ง ทางด้านของเบนก็ได้ไปยื่นตั๋วแทงม้าว่าซอนยาจะชนะ 257 เหรียญ ทุกคนก็ต่างทึ่งที่เขากล้าแทงเพราะมันมีอัตราอยู่ที่ 80 ต่อ 1 ในสนามแข่งม้าทุกตัวได้เข้าประจำที่ และซอนยากับมาโนลินก็สวมหมายเลขเบอร์ 7 และทันทีที่ประตูเปิดม้าทุกตัวพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วม้าของพาร์ทเนอร์ก็ขึ้นนำตัวอื่น ในขณะที่ซอนยาเนี่ยรั้งท้าย และมันก็ค่อยๆแซงม้าตัวอื่นขึ้นมาเรื่อยๆ จู่ๆซอนยาเนี่ยก็โดนม้าตัวอื่นเบียดจนเท้าซ้ายของมาโนลินเนี่ยหลุดออกจากบังเหียน แต่เขาเนี่ยก็ใส่มันกลับเข้าไปใหม่ จากนั้นเขาก็ควบซอนย่าต่อแล้วค่อยๆ ขึ้นแซงม้าตัวอื่น เขาควบซอนย่าขึ้นตีคู่กับม้าของพาร์ทเนอร์ และในที่สุดซอนย่าก็ได้เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 หลังจากการแข่งมานูรินก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเพิ่งรู้ตอนจบของความฝันก็วันนี้ เจ้าชายซาเดียมาดูการแข่งขัน และตบมือให้กับชัยชนะของเด็กสาว ซอนยาก็ได้รับชุดคลุมดอกไม้แสดงความดีใจ เคลก็ขึ้นไปที่หลังมัน พร้อมนั่งอยู่บนนั้นด้วยรอยยิ้ม และหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ